ฉีดฟิลเลอร์ปากทรงไหนดี สายฝอหรือสายเกา ใช้ที่กี่ CC ดีนะ วันนี้หมอมีคำตอบครับ ฟิลเลอร์ปากเป็นฟิลเลอร์ที่ได้รับความนิยมใน พี พี คลินิกมากเลยนะครับ ทรงที่นิยมกันก็มักจะมีอยู่ สอง ทรง ก็คือทรงแบบสายเกา แล้วก็ทรงแบบสายฝอ ซึ่งความแตกต่างของสองทรงนี้นะครับ สายเกาเนี่ยมักจะเป็นปากที่ค่อนข้างบาง มีรูปทรง มีความเป็นกระจับ มีมุมปากที่ดูยิ้ม ส่วนสายฝอจะเน้นที่ความใหญ่หนาของริมฝีปากบนริมฝีปากล่างที่ได้สัดส่วนกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะเอา reference มาให้หมอดู หมอก็จะมีการประเมินอยู่แล้วครับว่าปากแบบนี้เหมาะนะไม่เหมาะยังไงบ้าง ถ้าต้องการฉีดแบบสายเกา มักจะใช้เพียงหนึ่ง CC ก็เพียงพอนะครับ แต่ถ้าใคร request สายฝออาจจะต้องใช้ถึงสอง CC ต้องบอกเลยนะครับว่าโดยเทคนิคที่หมอฉีดนะครับร่วมกับตัวฟิลเลอร์ตัวเข็ม แล้วก็วิธีการลดความเจ็บปวดต่างๆทำให้สามารถฉีดฟิลเลอร์ปากเรียกว่าเจ็บน้อยมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครสนใจอยากจะฉีดปากฟิลเลอร์สายฝอสายเกานะครับว่าฉีดแบบไหนดีก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้ที่ไลน์ของคลินิก หรือจะปรึกษาหมอที่ใต้คอมเมนต์นี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วเจอกันครับ